ครับอันนี้
ทั่วดิน
ถั่วดิน
ครับนี่แหละถั่วดินที่ลกถอนขึ้นมานี่
ที่ใส่ปุ๋ย
ที่ใส่ปุ๋ยของอาจารย์นุ่มมงส้น
สู้ๆ
ด้วยสู้ๆกับท็อปดินครับนี่สู้ๆกับท็อปดินนี่สู้ๆก็คือเตรียมดินปรับปรุงดินเออ ท็อปดินหลังจากงอกเงยขึ้นมาแล้วประมาณยี่สิบสามสิบเส้นยี่สิบเส้นก็พ่นด้วยท็อปดิน
อืมเดือนหนึ่งเขาพ่นจะข้างครับเนี่ย
เดือนหนึ่งพ่น สองครั้งหรือสามครั้งก็ได้ครับนี่
ครับ ครับอืม
สองครั้งหรือสามครั้งก็ได้
ครับ อันนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะไม่ได้ดินติดมานำเนาะ
นี่เป็น เป็นดินเหนียว อ่า แล้วก็ที่เห็นหน่วยนี่ก็คือดินมีความชื้น มีความชื้น ดินที่มีความชื้น ดินเปียก
ครับ
ดินเปียก
อืม อันนี้อันนี้อันนี้แก้เต็มที่แล้ว
ครับแก่เต็มที่แล้วอายุของมันตอนนี้ก็คือ สามเดือนกับอีก สิบสี่มื้อ
ครับ
อ่านับจากปลูกจนกว่าถึงเก็บเกี่ยวมือนี่
ครับ ครับ
สามเดือนกับอีกสิบสี่มื้อหรือว่าร้อยสี่มื้อครับนี่ ร้อยสี่มื้อ
ครับ อืม
ร้อยสี่มื้อ
อันนี้เขาแกะมันเบิ่งแล้วว่ามันเป็นลักษณะใน ในไว้เนาะนี่
ครับ
นี่มันจะเป็น
ให้แกะออก
อ่าอันนี้คือมันแก่แล้วเราแกะมาเบิ่งมันเป็นใน อ่าถั่วไร่
ออกออกไล่
ครับ
ออก
อ่าจะมี
ละไล่แน่
สีม่วงผสมน้ำน้อยก็มี ครับ
เป็นพันธุ์ของพระราชินี
ครับเป็นเป็นเป็นเหมือนถั่วพันธุ์ประเทศ
พระราชินีพระเทพ
พันธุ์ประเทศ
ของพระเทพ
ครับ เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าตามที่ท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่แหละครับ ลักษณะของถั่ว ครับเต็มดีครับ อ่าท่านบีบนี่คือบ่แตกเลยบีบบ่ได้เลยต้องเอาเล็บจิกเอา
แต่ต้อง มันบ่มีเล็บหรือแกะยาก <laughs> บ่มีเล็บ
<laughs> เลยผ้าคือว่าผ้าคือบกนี่แหละมันแก่นหลายครับตอนนี้
มันบ่ เริ่มจะดี เปียกบางพร้อม
เปียกบาง
เออเปียกบาง
เปียกบางอีหลีเด้
อ่าอ่า
ต่างกับเคมีเด้ เคมีนี่เปียกนะ
ต่างกับเคมีบ่
แตกต่างกันอยู่กับเคมีแต่ก็ จังไดล่ะบ่เคยใส่เคมีก็บ่ฮู้ว่าจังได๋เนาะเคยใส่เคมี
ครับ
ใช่แป้น
ครับ
ใส่แต่ผลทางใบของอาจารย์นมเมืองชน
ครับอ่าอันนี้ก็บักตัวเฮาลกมาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่งดกมือนี่
อ่า ลกมานี่ ครับอ่าน่าก็เต็มดีครับ คุณพ่อใส่ปุ๋ยนุ่มส้นมาจากปีแล้วครับเนี่ย
ใส่ปุ๋ยของอาจารย์นุ่มส้นมาสามปีแล้วครับ
ครับครับอ่า
สามปี
ก้อนใส่นี่ดินเป็นจังไดน้อ
ก่อนใส่ดินกะแข็งเหนียวเพราะมันเป็นดินเหนียว
อืม ครับดูนี่เป็นเดียวเป็นดินเหนียวเนาะ
เป็นดินเหนียว
ครับ
พ่อพ่อใส่เราเป็นจั่งใด
ใส่แล้วเป็นจังไดล่ะหลังจากการใส่
หลังจากใส่แล้วก็ทำให้ดินนุ่มด้วนซุยดี
ครับครับของพ่อนี่ปลูกจักไรเนี่ยตัวดิน
ที่ดินปลูกตอนนี้ก็ บ่ถึงไรดี
บ่ถึงไรใส่ใส่สู้ไปมันกระป๋องครับเนี่ย
ใส่เบิดป๋องหนึ่งครับ
อ่าเตรียมดินเฮาเฮาใส่
เตรียมดิน ใส่ด้วยสู้ๆ
ครับ
ป๋องหนึ่ง
ก่อนสิไถนี่เฮาสิเฮ็ดจังไดก่อนอ่าที่เฮาปรับปรุงดินก่อนเนี่ย ครับอันนี้คุณพ่อเราใส่อันอันอยากถามคุณพ่อว่าอันใส่ปุ๋ยน้ำมันชนนี่ใส่มาจักปีแล้วครับ
ใส่ของปุ๋ยอาจารย์นุ่มเมืองชลใส่มา สามปีแล้วครับ
อ่าสามปีเนาะ
สามปี
เป็นจังไดครับอันดินน่ะ
ดินนี่
อ่าก้อนใส่นี่เป็นจังได อ่า
การใส่
ก้อนใส่ก้อนใส่นี่มันเป็นจังไดดินเฮามันแหน่นมันแก่นเป็นจังไดบ่
ดินแน่นดินแกนน่ะคำบ่ได้ใส่แต่ถ้าใส่สู้ๆปรับปรุงดินนี่ คุณภาพของดินนี่มันสิร่วนทำให้ร่วนซุย
ครับ
ดินกันดินบ่จับกันเป็นก้อน
ครับครับ
กระป๋องไงหนึ่งนี่กระป๋องนี่กระป๋องครึ่งกิโลนี่ป๋องนี่ สู้ๆนี่
อ่าใส่จักไรน่ะพ่อใส่
ไป หนึ่งถึงสามไร่แต่บ่เกินสามไร่กระป๋องหนึ่งนี่
หนึ่งถึงสามไรเนาะ บ่ถึงสามไร เนาะ
อ่าหรือว่าถ้า สู้ๆปรับปรุงดินถ้าเป็นถั่วลิสงนี่อยากให้ใส่ไร่หนึ่งต่อป๋องหนึ่ง
ครับ
อ่าไร่หนึ่งต่อป๋องหนึ่ง
ครับ
ทำให้ถ้าถึงไร่ต่อป๋องนี่ทำให้ร่วนซุยดินสิบ่จับกันเป็นก้อน
ประหยัดหลายบ่พ่อ
ครับ ประหยัดหลายกว่าอันปุ๋ยเคมีบ่คันใส่ปุ๋ยนุ่มเส้นแล้วเป็นจังได
ปริมาณการความมาประหยัดส่ำใด กับปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดว่าง่าย สู้ๆสู้ๆกับท็อปดินพ่นทางใบนี่สิประหยัดก็ก็กันหลายอยู่ครับ
อืม
เกือบครึ่งต่อครึ่ง
ครับ
เออ
อืม
สามครึ่งต่อครึ่งล่ะ ปกติถ้าปุ๋ยเคมีนี่ปุ๋ยเม็ดเคมีนี่ สองไร่ต่อสอบอันนี้ มันได้หลาย <laughs> มันได้หลายผลทางใบประหยัดก็กันครึ่งต่อครึ่ง
ครับ ครับ แล้วเฮาปลูก
ประโยชน์
ปลูกปลูกแล้วนี่ มันเป็นจังไดบักทั่วดินเฮาเสียนดินมีบ่มันกินบ่
บ่ ประเภทเสียนดินสิบ่มี
ครับ
เสียนดินบ่มีบ่มีปลวกมารบกวนบ่มีเสียนดินมารบกวน
ครับ
พ่อบ่ได้เอายาหยังมาใส่เลยแม่นบ่
อ่า
ประเภทอันที่ว่ายา อันฆ่าแมลงก็บ่ได้ใส่
อืมฟูรดาน
ปุ๋ยดานหยังก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยดานก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเคมีน่ะก็บ่ได้ใส่
ครับ อืม ครับ
ใส่แต่ของอาจารย์ อย่างเดียว ปุ๋ยใส่ท็อปดีม ทำให้ เร่งผลผลิต
ลงไงบ่ให้เนี่ยลงลงไงบ่เนี่ย
ใต้ดิน ลกก็ง่าย
ลงไง
ลกง่ายอยู่ครับ
พ่อก็ฝากให้เกษตรกรใช้แหน่
ลงไง อืม อ่า บอกเพิ่น
จึงว่าการที่ผู้ใดที่บ่เคยใช้ก็หันมาลองใช้เบิ่งปุ๋ยของอาจารย์หนุ่มเมืองชลนี่
ครับ
อ่าเพื่อนเกษตรกรชาวไร่ชาวนานี่
อืมเชียน
หันมาใช้เบิ่ง
เชียนดินก็
เส้นดินก็บ่มีปลวกก็บ่มีหยังก็บ่มีมารบกวนนี่
บ่มีเนาะบ่ได้กัดกินเนาะ อ่าปวกก็บ่มีเนาะ
อายุก็ยืน
อืม
อายุก็ยืน
อืม
อืม
บอกเลยอายุ
ผลผลิต
ร่าง
ก็ยืน
ร่างกายแข็งแรง
แม่นครับ
ของผู้สีเป็นจังไดผู้ใส่ร่างกายแข็งแรงดีบ่
ครับร่างกายก็แข็งแรงดี
ครับครับ
ใส่แล้วบ่ต้องคิดว่า
เออ
อืม
ใส่แล้วต้องคิดว่า โอ้ย
ครับ อันนี้ก็
นั่งก็แก็บได้นอนก็เกียบได้เลย ใส่ปุ๋ยบ่บ่เพื่อ
นี่คือคือใน แต่ที่มันแก่แล้วนะครับเนี่ยมันออกไล่ๆ เป็นตัวไล่เนาะตัวประเทศเนาะตัวไล่เนาะ
เสียเสีย
ครับแก่เต็มที่เลยครับ
ทั่วประเทศ
อันนี้ยัง มือยิกว่าเข่าแล้วครับคันว่ามีเล็บเนี่ย แกะบ่ได้เลย
เอาขวดกระทิงแดงทุบนี่
อืมเอาขวดทุบเอาวันนั้น <laughs> ครับ
ทิงแดงเอาขวดทิงแดง
เอาครบเอา เนี่ยครบ